โอ้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ผมซอกเซอร์สวัสดีนี้ก็มันอยู่กับ map ตามหาปุ่มนะครับ แบบ น่าจะรู้ดีนะครับ จาก map คนไทยนะครับ ผมไปเจอใน YouTube เขียนมั่วๆผมพิมพ์ว่า map แจกปุ่ม เอ้ย map ตามหาปุ่มนะครับ ก็เลยเจอ map นี้ครับเห็นว่าน่าสนใจดี <laughs> เขาวิดีโอเขาแค่5 วินะ เห็น map แจกปุ่มอื่นแล้ว เห็นแม่ง หลายด่านเลยแต่แบบนี้ผมเห็นเขาบอกว่ามีเห็นตารางคลิปนะ เขาบอกว่ามีแค่5ด่านก็ สงสัย5ด่านนี่น่าจะท้าทายดี คงจะยากเข้ามาแม่งก็มีดาบแจกนะครับโอเค รู้สึกว่ามีกฎด้วยโอเคครับก็ ผมก็จะมีลิงก์โหลดแมปอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ กฎของเขาเหรอห้ามทุบบล็อก ห้าม game mode ห้ามใช้ F F ช่วยต้องเป็น F ไม่ใช่ game mode ห้ามใช้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองใช้ดูดิได้ไหมมันก็ทับไม่ได้นะ คุณแจกแมปนี้อุ้ย แล้วก็5ด่านโอเคครับ ตามหาปุ่ม ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะผู้ตามหาปุ่มเนี่ยก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถือว่า เริ่มต้นแต่ตรงนี้ครับ ดูจากข้างบนนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในเรื่องตามหาอะไรเนี่ย ไม่ได้ตามหาเพื่อนตามหาไม่เก่งเลย แล้วเพื่อนมาเล่นแมปด้วยเฮ้ยมารับหน่อยนี่โอ้โหแทบจะดูแบบ เฮ้ยในกล่องมีอะไรไหมวะ ไม่มีนะครับ ต้องอยู่แถวๆนี้ดิวะ หรือว่าอยู่ข้างล่างนั้นก็ไม่ใช่เนาะ กดดิ เฮ้ยอะไรวะ วะ แก๊บเดี๋ยวลองกดดู กดเอ้ยทำไมมันกดไม่ได้นี่ครับเล็งดีๆครับเล็งดีๆนี่เหรอ เอา เขากดได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง ครับแมปที่2เลเวล2โอเค ดูครับ แล้วหรือว่าจะดูข้างล่างก่อนดีป่ะ ดูเร็วๆเลยแคบ ดูนั้นไม่ไม่อยู่ คนสร้างนี่ก็ช่างคิดเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูข้างบนนะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวต้องปีนเดี๋ยวดูนี่ก่อน เจี๊ยบไม่มี อยู่ไหนวะ เอ้า <laughs> ยับ กดเลย โอเคแบบนี้ เราดูครับ แอบแล้วต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนขึ้นไม่ได้ทำไมเขาไม่ขึ้นไปข้างบนเนอะ ถ้าขึ้นไปข้างบนสุดจะเป็นที่แบบสุดยอด โอเคครับ เฮ้ย กดไม่ได้ เฮ้ยไปได้เปล่า มีอะไรปะ มีอะไรไหมอ๋อมีด้วย แล้วทางจะเก่งเว้ย <laughs> ครับแบบนี้ แล้วก็ไปข้างบนไม่ได้ เอ้า มาแล้วเลย เมื่อกี้ มีสองปุ่มอ่ะ ลองปุ่มนี้ครับ What the fuck เฮ้ยทำไมได้เกิดข้างบนวะทุบบล็อกดิ คนสร้างมันก็มันไม่ดีเลยเว้ย อะไรวะ ก็ ผมมาแคสนะครับคนที่โหลดแบบนี้มา โหลดมานะครับ น่าจะรู้ครับว่าปุ่มอยู่ไหนครับให้เพื่อนเล่นเลยดีกว่านะครับง่ายดี ตรงไหนวะอ๋อนี่ไง เมื่อกี้ เก็บลง จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดไหนวะ นี่ครับทำได้ละ ตรงนี้นี่ผมต้องดูครับตรงไหนนี่เปล่าวะ อ๋อนี่เองครับ เดี๋ยวปุ่มนั่งเสียวๆกดปุ่มนี้เลยครับ กดปุ่มนี้เหรอ มันสนุกดีเว้ยแบบนี้ มันก็ต้องเริ่มใหม่ประมาณนั้น ทำไมเขาไม่ยอมแบบ happy ending ตอนจบวะ รู้สึกว่า seed นี้เขาน่าจะเล่น seed เฮดนะครับ สนุกเว้ยสนุกเว้ย แป๊บเดียวเอง ไม่กี่นาทีใช่ปุ๊บ ถือว่าสร้างได้เกรียนมากครับลองกดใหม่ครับ คือว่าคนสร้างนี่ก็ถือว่าสร้างโคตรเกรียนเลยนะครับ โอเคก็ แจกแมป คงเพียงแค่นี้ แล้วก็ ใครที่ไม่ได้ติดตามช่องผมแล้วมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์แชร์ subscribe ด้วยแล้วคนที่ติดตามผมอยู่แล้วถ้า ได้โหลดแบบนี้มาเล่นนะครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนเลยนะครับแต่แนะนำครับท่านผู้ชมไม่ต้องเล่นหรอกครับให้เพื่อนท่านผู้ชมเล่นดูว่าท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่า มันอยู่ตรงไหนไม่ผมว่ามันง่ายดีนะง่ายจริงยอมรับเลย อีกสักตาดิ จริงนะ ยังไงเราก็ชนะแทนที่แบบ ไม่ได้นะแบบเราตายแล้วฆ่าเราตายใช่ไหมกด Q ปั๊บมันก็จะตายใช่ไหมครับก็ มันก็จะท้าทายดีประมาณนั้นใช่ไหม ตัวนี้โอเคแบบมันท้าทายดีอะเฮ้ยตรงไหนวะอาจจะทั้งสองปุ่มมากดปุ๊บเอาตายแต่ อาจจะคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ้ากดตายต้องมาเริ่มใหม่อุ้ยถ้าสมมติกดนี่อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ มันไม่แตกต่างอะไรกันเลย <laughs> แล้วก็แบบนี้แม่งเขาบอกห้ามทุบบล็อกห้ามใช้ game mode ใช่ไหม รู้สึกว่า แบบของเขาครับ แล้วห้ามพังเลยไม่เอาดิไม่ดีไม่ดี ครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ